มานั่งสมาธิกันก็จะพานั่งด้วยนะ ไม่แบ่งปันเฉยๆนะ หลับตา ถ้าจิตเราสงบจิตเรานิ่ง เวลาอธิษฐานอะไรอ่ะนะ มันจะเป็นแรงดึงดูดนะให้เราดึงดูดเงินดึงดูดผู้คน หลั่งไหลเข้ามาหาเรารักเมตตาเราสนับสนุนเราอย่างง่ายดาย สิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ อ่าครูก็เชื่อนะว่าท่านมีอยู่จริง แต่เราอาจจะมองไม่เห็น นะแต่รู้สึกได้เหมือนบางทีอ่ะอืม ทำไมลมเย็นเย็น แล้วพอบอกว่าเอ้ย ลมอย่าแรงมากนะให้หยุดลมได้แล้วอะไรประมาณนี้ ก็หยุดไปซะงั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ เราบอกท่านเนี่ยเออเนาะ หรือแบบฝนตกขอให้ฝนหยุดตกอะไรอย่างเงี้ย ก็เคยนะสำหรับใครไม่เคยก็อาจจะไม่เข้าใจหรอกเอออย่างเงี้ย แต่ก็หยุดตกนะอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนกันเพื่อนๆ การเงินเราอ่ะมันหมด มันไม่มีในบ้านเลยแทบหาเก็บไว้ก็ต้องเอาออกไปซื้อของมาทำขนมขายจนได้เงินมา อย่าเพิ่งคิดลบ อย่าเพิ่งท้อ เวลามีเงินอยู่เท่านี้ มีเงินอยู่ร้อยเดียวสองร้อยสามร้อย ขายของมาได้ ให้จับเงินแล้วก็ขอบคุณนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณเงินเงินเงินเนี้ยที่จะทำให้ฉันลงทุนลงมือทำ แล้วทำให้ฉันมีเงินไหลมาเทมาอีก แล้วก็มีเงินเหลือเก็บเยอะกว่าเดิม นะเพิ่มขึ้น เป็นร้อยเท่าพันเท่า เพื่อให้ฉันประสบความสำเร็จ คุณจงสั่งจิต เข้าไปแบบนี้นะ ถ้าคุณกำลังเป็นเหมือนวันนี้คุณมีเงินอยู่หมื่นหนึ่งเงินเดือนออกสองหมื่น มีเงินอยู่แสนหนึ่ง คุณต้องใส่ใจนะขอบคุณเงินเก็บที่ฉันทำมาได้เก็บในบัญชีตอนนี้ ถ้าจะลงทุนอะไรอย่าลงทุนจนมันหมดเนื้อหมดตัวนะทุกคน ให้เหลือแบ่ง ใส่กระเป๋าส่วนหนึ่งของคุณลุงหลักหมื่นนะเพราะคุณลุงรวยแล้วนะ แล้วก็ส่วนในบัญชีก็ตั้งหากใส่ตู้เซฟก็ตั้งหาก ไปเรียนรู้การบริหารเงินแบบซิกจาด้วยกันนะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ครูก็พยายามเรียนกับคุณลุงแล้วก็สั่งจิต ในการเก็บเงินเหมือนกันตั้งเป้าในการเก็บเงินเหมือนกัน ว่าจะทำยังไงให้เราเก็บเงินได้แล้วได้ได้ทุกครั้งก็แบบไม่เอาลงทุนขายของออนไลน์ก่อนนะมาเอาทำออฟไลน์ก่อน ทำออนไลน์ก่อนอ่ะ